คุณผู้ชมคะ เรื่องของ climate change สภาพอากาศที่แปรปรวนเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะหน้านะอย่างเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียว แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามันส่งผลไปถึงเรื่องของความยากจนนะที่มันแย่ลงด้วยค่ะ เอาให้เห็นภาพชัดๆ ง่ายๆนะคะ อย่างเรื่อง climate change เนี่ยก็กระทบโดยตรง กับชาวนาเกษตรกรที่ทนไม่ไหวกับสภาพอากาศที่แปรปรวน ผลผลิตต่างๆ ด้านการเกษตรเนี่ยก็เสียหายไปด้วยนะคะ ไหนเรายังเจอกับโควิด สิบเก้า ด้วย รวมถึงโลกของทุนนิยมเนี่ยก็ทำให้ความยากจนสถานการณ์เวลานี้แย่ลงจริงๆค่ะมีรายงานสถานการณ์ล่าสุดของ UN Habitat นะคะ ได้ประมาณการเอาไว้ค่ะ ว่าเวลานี้เนี่ยทั่วโลกมีคนจนในเมืองเกิดขึ้นใหม่ มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านคนนะคะ คนกลุ่มนี้เจอกับสถานการณ์ที่รุนแรงหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะสูญเสียรายได้ เข้าไม่ถึงบริการขั้นพื้นฐานต่างๆ หรือแม้แต่ไม่มีที่อยู่อาศัย เข้าไม่ถึงบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม บ้านไม่มีจะอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องยากที่ไม่มีหลักประกันในชีวิตค่ะ ดังนั้นการพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองสามารถกระจายโอกาสกระจายรายได้ให้กับคนมีรายได้น้อยคนจนเมืองเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากจะชวนคุยกันจริงๆนะคะในวันนี้ซึ่งหนึ่งตัวอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนคือการไปอยู่อาศัยในที่ดินการพัฒนาของรัฐ หรือโครงการการพัฒนาที่เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐโดยตรงอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้ ที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะว่าเจอความขัดแย้งกันบ่อย เราจะเห็นคู่ขัดแย้งของรัฐกับประชาชนเนี่ยบ่อยครั้งเลยอย่างเช่นที่ดินการรถไฟคุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงที่ดินการรถไฟแล้วล่ะก็ดูกันตามกฎหมายชาวบ้านที่ไปอยู่เนี่ยผิดเต็มๆนะคะ แต่ถ้าดูกันตามหลักการการเข้าถึงที่อยู่อาศัย เรื่องนี้มันต้องแก้ไขค่ะคุณผู้ชม แต่โจทย์ยากอีกอย่างหนึ่งคือเวลานี้มูลค่าของที่ดินสูงขึ้นจริงๆนะคะ แนวคิดไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็ตามแต่ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการเก็งกำไร อันนี้ล่ะเป็นโจทย์ยากนะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้การอยู่อาศัยของประชาชนในที่ดินของรัฐสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ ชวนคุณผู้ชมดูตัวอย่างหนึ่งนะคะ เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเวลานี้จากการสำรวจเนี่ยมีอยู่สองโครงการพัฒนาของรัฐที่เกิดขึ้นในที่ดินการรถไฟโครงการแรกคือโครงการพัฒนาที่ดินย่านพหลโยธินเขตบางซื่อ ตรงนี้เนี่ยมีชุมชนกมสิบเอ็ดอาศัยอยู่ ส่วนอีกโครงการหนึ่งคือชุมชนบุญร่มไทรเขตราชเทวีค่ะ ตรงนี้ได้รับผลกระทบจากโครงการการก่อสร้างรถไฟเชื่อมสามสนามบิน ชาวบ้านทั้งสองพื้นที่ได้รับคำสั่งให้ไล่รื้อโดยหมายศาลนะคะแต่ว่าวันนี้เราเริ่มเห็นทางออกที่ดีขึ้นมากกว่าการจับประชาชนเข้าไปอยู่ในคุกด้วยเหตุผลว่าไปอยู่อาศัยในที่ดินของรัฐ และบทเรียนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ค่อนข้างชี้ชัดว่าความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะ ถ้าหากว่าเกิดความไม่มั่นคงขึ้นมา เข้าถึงอาศัย เข้าถึงที่อยู่อาศัยได้อย่างไม่เหมาะสม ก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ขาดโอกาส และมันก็ทำให้สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำของสังคมเนี่ยแย่ลงไปด้วยนั่นเอง ที่ผ่านมาจึงมีความพยายามของหน่วยงานรัฐที่จะมาเจรจามาไกล่เกลี่ยให้คนจนเมืองมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะคะแต่ว่าหลายเรื่องก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันแก้ไม่ตรงจุดค่ะคุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมดูรายละเอียดของชุมชนบุญร่มไทรกันสักนิดหนึ่งนะคะให้เห็นภาพชัดคือถ้ายังจำกันได้สองปีที่ผ่านมาเรายังเห็นความขัดแย้งระหว่างรัฐกับชุมชนกันอยู่เลยแต่เวลานี้ผ่านมาไม่นานสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเราดูจากไทม์ไลน์ในช่วงนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยค่ะ การรถไฟก็ให้ชุมชนบุญร่มไทรคือมีประชาชนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะออกจากพื้นที่ค่ะเพื่อเอาที่ดินมาทำโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเชื่อมสามสนามบินก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภานั่นเองจากนั้นมาค่ะคุณผู้ชมถัดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีอยู่สองช่วงสำคัญด้วยกันนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนชาวบ้านก็ได้รับหมายศาลพร้อมกับเตรียมตั้งกลุ่มออมทรัพย์กันขึ้นมาค่ะตอนนั้นก็ไปโครงการเข้าโครงการบ้านมั่นคงนะคะโดยมีหน่วยงานของรัฐเนี่ยอย่างพอชเข้ามาเตรียมเรื่องบ้านมั่นคงให้แล้วก็ประกาศว่ามีความประสงค์ที่จะเช่าที่ดินของการรถไฟอย่างถูกกฎหมายด้วยและพร้อมที่จะพัฒนาโครงการร่วมกันค่ะจากนั้นในปีเดียวกันเดือนกันยายนก็มีเจ้าหน้าที่รถไฟนะคะลงไปที่พื้นที่บึงมักกะสันเพื่อจะไปหาจุดสร้างบ้านมั่นคงเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย มีที่อยู่อาศัยกันใหม่เราเริ่มเห็นหน่วยงานรัฐนะคะเริ่มเข้าไป action ในพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะการหาที่อยู่ใหม่เนี่ยนะคะจนมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่สองช่วงค่ะช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ว่าการรถไฟอนุมัติให้ชาวบ้านสร้างบ้านพักชั่วคราวในพื้นที่อยู่เดิมได้เพื่อจะขยับพื้นที่ให้การรถไฟสามารถดำเนินกิจการได้โดยชาวบ้านก็จะออกจากพื้นที่เดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถัดมาไม่นานค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านก็เริ่มสร้างบ้านพักชั่วคราวกันแล้วนะคะพร้อมกับติดตามแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยกับการเคหะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนั่นเอง